น่ากินน่ะเอาแล้วเขาว่าวใส่กันแล้ว นี่ อันนี้เท่าไหร่คะ50 บาทนะคะอันนี้ของโมนะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ น่ากินมาก อ๋อ <laughs>
แสดงว่าเว้าได้
ว้าวได้ลูกค้ายังคิวยาวอยู่เลยนะคะทุกคน น้ำปลาร้าค่ะ
ดูเขาพูด
นี่
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
ของใกล้หมดแล้วลูกค้ายังคิวยาวอยู่เลยนะคะทุกคน ร้านตำแหลกหล่มสักนะคะ ที่ตลาดเย็นมีนบุรีค่ะ เด็ดยังไงนะทำไมลูกค้าลุมเลยนะคะทุกคน สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ พ่อค้าชื่อคุณบอลนะคะ นี่
ไม่เห็นเกียร์โตแล้ว
ส้มตำราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทนะคะ แล้วเขาก็มีบรรดากุ้งหอย นะคะ สุก สดมีทุกอย่างเลยนะคะ โคกก่อนหน้านี้เห็นสั่งตำ มีปูม้าด้วย มีกุ้งด้วย100 เดียวเองอะทุกคน ถูกมากๆเลยนะคะ นี่ของหมดไปหลายอย่างแล้วนะคะเนี่ย ของไม่ครบแล้วเนาะ ใกล้หมดแล้ว เพราะเขาขายตั้งแต่เย็นเลยอะ นี่ แล้วก็มียำด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนนี้วัตถุดิบเหลืออะไรบ้างนะคะ นี่ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วนะ ปกติมีเยอะกว่านี้นะคะ นี่น้ำปลาร้าของเขานะคะ นี่เครื่องของเขานะคะ หมดเป็นบางอย่างแล้ว แล้วคืออยู่ตรงนี้หอมปลาร้ามากนะคะ โอ้ นะคะทุกคน แยกยำก็ได้ แยกตำก็ได้นะคะ อันนี้ยำเหรอจ๊ะพ่อค้า ยำนะคะ เนี่ยเขายำไงน้ำยำนะคะ นี่หอยนางรม นะคะ
140
หอยนางรม
แยกถุงหิ้วกันไหม
เอารวมกันเลยค่ะ
กุ้งสด
ค่ะ อีกยำหนึ่งยำอะไรเนาะ
ยำกุ้งครับ
ยำกุ้งสด นะคะ นี่ ค่ะ บีบมะนาว เขาทำเร็วมาก นะคะ
โอ้
นะคะ มาดูกันค่ะ นี่ นะคะ ราคาเริ่มต้น40 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ พ่อค้าต่อไปตาหนูใช่ไหม ตำปูไทยค่ะ
เผ็ดไหม
เผ็ดปกติเลยค่ะพ่อค้า แต่เผ็ดไปโมร้องไห้ ตำปูไทยของโมนะคะเผ็ดกลางเผ็ดกลางนี่ค่ะ
เผ็ดกลาง
เริ่มจากใส่พริกนะคะเป็นพริกแห้งจ้ะร้านนี้เป็นพริกแห้งหมดเลยเหรอ ตามพริกแห้งหมดเลยนะคะ
พริกสดแล้วมัน เซ็งไว
เซ็งไวอ๋อพริกสดจะเซ็งไวนะคะ
รสชาติเปลี่ยนไว
นี่นะคะ
ใส่ถุงใช่ไหมครับ
ใส่ถุงค่ะ เอ๊ะหรือว่าเราจะกินเลย
มีถ้วยเหรอ
มีถ้วยเหรอ
มีจ้ะ
เอาถ้วยเอาถ้วย
ใส่ถุงแล้วก็เอาจาน
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่จานไปเลย
ใส่จานไปเลยจ้าพ่อค้าจ๋า
ชิมชิมเลย
ชิมเลยพ่อค้า
ชิมเลยแล้วเปิดเลย
ชิมเลย คอมเมนต์ตรงนี้เลย <laughs> พ่อค้าเขาเป็นคนหล่มสักเพชรบูรณ์นะ
กินเพชรบูรณ์ คนลาวปวน
โอ้
เลย
คนอะไรนะ
ลาวปวนลมสัก
เราผวน
อ๋อ
แสดงว่าเว้าได้
ว้าวได้
เราได้
เว้าได้ค่อยก็เว้าได้
<laughs>
คนเลยสิ
บ่
อันนี้คนไหน
นครไทย
คนไทย
นครไทย
คนไทยพิษโลกมันบอก
แมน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 
เพราะภาษาลมคือกันเนาะ
แมน
เอาแล้วเขาว่าวใส่กันแล้ว นี่อันนี้เท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทนะคะนี่ โชว์หน่อยนะจ๊ะ
ตำป่า เผ็ดเปรี้ยวไม่หวาน ยำมะม่วงได้ไหม หมดหรือยังยำมะม่วง
พ่อค้าเขายิ้มแย้มนะคะทุกคน นี่ดูตำต่อไปกันเลย
ตำป่า
ตำป่ามาดูกัน
อ๋อ สุดมาก ใส่คว่ำหมดเลย
<chuckles> ปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าของทางร้านนะคะ อ๋อ
พ่อค้ามองไม่เห็นหรอ
พ่อค้ามองไม่เห็นเหรอ นี่อันนั้นอะไรอ่ะ
ปลาเครื่องปลา
อ๋อ เครื่องปลา อ๋อเขาเซตมาแล้วใส่ถุงเซตมาแล้วนี่ ได้เท่ากันทุกถุงเลยนะคะนี่ค่ะ น่ากินอ่ะ ดูดิโอ้
เอาคิวตั้งนาน
แม็กดูเงาด้วยแม็กดูเงาด้วย นี่ค่ะ นี่ ตำป่าไหลบัว
ไหลบัวกุ้งสุกเนี่ยตำป่าเนี่ย ปลาร้าได้หมดเลยนะ
ตำผลไม้หมดแล้ว ไม่เอาใช่ไหม ได้ ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ดูเงาด้วย น่ากินน่ะเนี้ยดูดิ แม็กดูเงาด้วย โอเค นี่น่ากินไหมคะทุกคนนี่น่ากินมาก จะดูอีกตำหนึ่งกันนะคะ คุณบอล ตำป่า
ครกสุดท้ายแล้ว
ครกสุดท้ายแล้ว
ของตำป่า
ของตำป่านะคะหมดแล้ววันนี้นะคะ
ปูก็หมด
ปูก็หมดตอนนี้นะคะ ครกสุดท้ายน่าจะเป็นพ่อค้าตำนะคะตำพ่อค้า <laughs> ไม่ทำอะไร
คนไทยน่าอยู่มาก บรรยากาศ
ได้อยู่
ใช่
อากาศดีขนาด
อากาศดี พิษณุโลกก็อากาศดีนะ
ใช่ไหม
ใช่
อยู่พิษณุโลก
เพชรบูรณ์ด้วยโทษทีเพชรบูรณ์ก็อากาศดีเขาค้ออะไรอย่างเงี้ย 6 โมงเย็นแล้วทุกคนแต่เหมือน1 ทุ่มเลย
ปลาร้าไหม เผ็ด
ดูตำกุ้งสุกอีกอันหนึ่ง อีกอันเดียว ดูตำกุ้งสุกค่ะ อันนี้ยำ ยำอะไรจ๊ะเนี่ยพ่อค้า
ยำมะม่วง
ยำมะม่วงนะคะ
ปากกรอบ เผ็ดกลางใช่ไหม
ยำก็เด็ดนะตรงเนี้ย โน่ ให้มะนาวกันจุกๆเลยนะคะ
เขาบอกว่า อันดับหนึ่งอะยำผลไม้
ยำผลไม้อันดับหนึ่งเลยที่เนี่ย ลูกค้าบอก
อืม
<laughs>
แต่ลูกค้าไปหลายคนแล้วนะไม่ได้อะ หมดก่อน
หมดก่อนนะคะ อ๋อนี่ไงอ๋อเขาสั่งไว้วันหน้าต้องมาลอง
อ๋อ
นี่เขาบอกว่าอันดับหนึ่งเลยนะ อันนี้เราก็ดูตำกุ้งไปก่อนนะคะสุกปลาร้านะคะ นี่ อ้าวแม็กดูเงาด้วยดิ น้ำปลาร้าค่ะ
ดูเขาดู
นี่ มาถือให้
เขาจะเปลี่ยนแผนนะ
ทำตัวเผ็ดไปแล้ว
ไม่เป็นไรเขาเปลี่ยนแผนแล้ว
ว้าว
นี่หมูไหมอ๋อ
กุ้ง
ใหม่จริงๆ
แล้วก็ตำกุ้ง
นี่นะคะ
แล้วก็ตำกุ้ง
แต่ตอนนี้
ฝั่งไอ้นัด
ดูของโมค่ะ นี่ของโมนะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะน่ากินมาก อุ้ยโมชอบเนี่ยร้านส้มตำที่น้ำเยอะๆอ่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ดครบรสเลยค่ะ อร่อยมาก มะละกอ โมสั่งตำปูไทยแซ่บ เส้นมะละกอกรอบจังเลย อร่อยมาก เส้นมะละกอคือดีคือกรอบ เราให้ไม่น้อยเลยอ่ะให้เยอะเนี่ย50 บาท คุ้ม อร่อยเปรี้ยวหวานครบรสเลยค่ะ โมชอบกินตำปูไทยที่สุดเลย ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel